สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันฮะพากันนอนเรียงรายกันเนี่ยทำอะไรกันลูก ฮะ ดูซิดูซิ สตังก็นอนเหรอลูกอุ้ยนอนเรียงเป็นแถวเลยแมวขาวดำของเราเนี่ย ดูนะคะ พากันนอนเรียงรายเป็นแถวกันเลยค่ะ ดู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 สตังตัวยืดตัวยาว ดู เรียงเป็นแถวเลยค่ะแถวยาวกันเลย ส่วนสตูลกับพี่ทองอ้นกินน้ำกัน กินน้ำเยอะๆลูก กินน้ำเยอะๆนะพวกหนูเนี่ย อันนี้แม่ทองเพิ่มค่ะ แม่ทองเพิ่ม เจียวจ้าวเจียวจ้าวเจอหน้าแม่เป็นไม่ได้ค่ะ แต่ละคน เดินสวนสนามยืดเส้นยืดสายเป็นแบบนี้ค่ะ มีลูกเยอะ มีลูกเยอะก็จะแบบนี้ค่ะเจอหน้าแม่ทีไรก็จะพากันมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆว้ายสุดหล่อของแม่เนี่ย พี่ทองก้อนก็รักน้องตลอด อ้อนแต่พี่ทองก้อนนะเราเนี่ยฮะ แม่เขาจะอยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวพอสักพักเขาก็จะเรียกลูกเขาลูกเขาก็ค่อยวิ่งขึ้นไปหา ถึงแม้ทองอำไพน้องจะไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกสักเท่าไหร่ เป็นพี่ทองก้อนเลี้ยงให้แต่ว่าน้องก็มีความรักให้ลูกนะคะเพราะบางครั้งที่เวลาที่ลูกๆขึ้นไปหาน้องก็จะนอนลูกก็ยังกินนมอยู่ แม่กิ่งก็จะกินนมแต่ตอนนี้ ดูพี่ทองพูนโอ้ยพี่ทองพูนรักน้องเหรอลูก แต่สตางค์กลับมาอ้อนทองพูนค่ะ แล้วมีใครจะรักสตูลไหมคะ พี่สตางค์รักทองพูนพี่ทองพูนรักสตางค์แม่กิ่งก็สับสนเรียกลูกผิด พี่ทองพูนรักสตางค์ดูท่าทางฟินกันมากเลยค่ะสองคนเขา และสตูลนะลูก มีใครจะแต่งตัวให้หนูบ้างไหม มีใครแต่งตัวให้หนูบ้างไหมคะโอ้แต่ละคนก็จะมาโชว์หน้าโชว์ตา แต่ตอนนี้ให้ดูความฟินค่ะ ดูแม่กิ่งให้ดูความฟินของลูกๆแม่กิ่งแต่ละคนนะคะ ให้ดูกันไปอย่างนี้เลย ดูเรียงไปอย่างนี้เลยค่ะดูแต่ละคนแต่ละคู่ พากันมานอนเฝ้าแม่กัน เป็นอะไรที่อบอุ่นมากค่ะบ้านเราก็จะแบบนี้กัน แต่ตอนนี้ฟินที่สุดน่าจะเป็นคู่นี้ สตางค์ฟินมากเลยค่ะเจอพี่ทองพูนแต่งตัวให้รัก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  รักมากรักมาเลย โตมาก็ รักไงน้องไอเลยลูกนะปอบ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 แต่งตัวให้แต่งตัวให้ ไม่ได้กอดน้องแรงนะคะ แต่ละคนแต่ละคู่ สตูลน้อยน่าสงสารจังเลยลูกไม่มีใครแต่งตัวให้หนูเลยเหรอลูก ฮะ มาอยู่นอนอยู่ข้างๆเท้าแม่ค่ะ ส่วนสตัง อยากฟินกันไม่เลิกฟินกันไม่เลิก ฟินให้มาพ่อแม่แม่ใจละลายเลยนะลูกนะ ฟินให้พ่อพ่อแม่แม่ใจละลายเลย ตอนนี้นอกใจสตูลก่อนนะสตูล เราขอมาอ้อนพี่ทองพูนก่อน สตูลนอนคนเดียวไปก่อนนะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าโตมานี่ จะเกเรใส่กันไหมคู่นี้ ตอนนี้รักกัน กัดหู <laughs> กัดหูพี่เขา รักกันลูกรักกันรักกันรักกัน รักน้องเบาๆนะทองพูนนะลูกนะ รักน้องแกล้งน้องเบาๆเราตัวใหญ่อะ ดูนะคะ พี่ทองเต็มของเรา ทองเต็ม มีการไปเล่นหางพี่ทองหยอดเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ พอแล้วเหรอลูกฮะ พอละ ให้มาดูเด็กๆฟินกันก่อนนอนนะคะ ดูภาพความน่ารักของเด็กๆตระกูลทอง พากันฟินๆก่อนนอน สาวน้อยสตูลของเรา มาส่งความสุขก่อนนอนค่ะนะลูกนะ สตูลกับพี่ๆมาส่งความสุขก่อนนอนค่ะ ไปมุมน้องก็พี่ทองอ้น ไปปั้มกับพี่ทองอ้นต่อสตางค์ เกรงใจสตูลบ้างนะสตางค์นะ ไปกอดพี่คนโน้นทีคนนี้ทีนะเราน่ะฮะ ดูซิดูซิ มีพี่ๆเขากอดไม่สนใจเราเลยนะสตางค์ กลายเป็นหนุ่มขี้อ้อนไปแล้วค่ะสตางค์ของเรา ดูพี่ทอง <laughs> พี่ทองอ้วนเล่นกับน้อง คนเดินข้ามก็เดินข้าม จับหางสตางค์ดีกว่าใช่ไหม สตูลบอกจับหางสตางค์ดีกว่า ส่งความสุขแบบฟินๆนะคะ ดูดู <laughs> ดูลีลาเขาดู ลีลาสตังค์เหลือร้ายจริงๆเด็กคนนี้ฮะ ร่วมวงไหมลูกสตูลร่วมวงไหม สตูลร่วมวงไหมอ้าวอ้าวอ้าว ช่วยกันช่วยกันขาวดำช่วยกันเร็ว เร็วเร็วเร็ว ดูนะคะ ความน่ารักความอบอุ่นจริงๆค่ะเด็กบ้านนี้ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมาหาสตูลดีกว่า กดคอไว้เลยเหรอลูกฮะไม่เอาไม่เอากดคอไว้เลยเหรอ ให้เขาตั้งตัวก่อนสิเล่นท่านี้ได้ยังไงฮะ ให้สตูลตั้งตัวก่อนดูนะคะ ออกปั้มกับใครก็ไม่เหมือนกับปั้มกับสตูลเลย ดูพี่ทองแท่งก็ตัวยืดตัวยาว ไปอ้อนพี่ทองแท่ง มันไข่อ้อนพี่ทองแท่งลูก ทองอ้นปั้มน้องเบาๆนะลูก ฮะ ดูลีลาลีลาดิดดอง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  ไหนจะเล่นกับทองอุไรต่อละลูกโอ้ยปั้มคนโน้นคนนี้ที วันนี้ทองอ้นคึกอะไรล่ะลูก ฮะ ไปกัด <laughs> ไปกัดขาทองไพลิน <laughs> ทองอุไรกับทองไพลินจะมีความต่างกันตรงที่ว่าทองอุไรน้องจะมีจุดดำๆเยอะนะคะ ทองไพลินจะดำจุดดำๆน้อยน้อยลงมาหน่อย ส่วนทองอินของเราก็จะเป็นหนุ่มน้อยค่ะ ทองอินจะออกโทนสีเทา จุดดำจะไม่ค่อยเยอะค่ะ ทองอิน